สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ วันนี้จะมาเล่นเก็บซากุระเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาแสดงเรื่อง ท้องในไม่ใช่สิพูดผิดขออภัยตูดวันนี้จะมาเสนอเรื่องคลอดลูกที่โรงเรียนกันนะคะอุ้ยเมื่อกี้จะชกใครอ่ะโอเคไปเรื่องกันเลยโอ้ยวันนี้เราต้องไปรับอ่ะอาจจะไม่ใช่แฟนเราอาจจะเป็นไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอาเงินไปเลยไปเลี้ยงสาว <laughs> ลาลาลาอืมวันนี้จะไปรับมิ้นนี่นะขึ้นรถเสียงก็ใช้ได้เอ้ยโอ้ตายตายตายแล้วตึ๊บตึ๊บเอ้คนผมมารับแล้วมาจะได้นะไปแล้วไปแล้วขึ้นรถแล้วจะไปเรียนไม่ทันแปดโมงห้านาทีแล้วคุณก็ขี่รถเล่นเบาๆหน่อยสิไม่ต้องเบาไม่ต้องเบลอะไรหรอกไม่ชนใครตายหรอกขี่แรงๆเนี่ยดีแล้วคุณฉันเมาตอนนี้รู้สึกแปลกยังไงก็ไม่รู้อ่ะเอองั้นก็ได้เบาๆก็ได้อันอันนี้ก็เบาเกินไปนะอ๋อเหรอพอดีเป๊ะลงมาเร็วมาเร็วคุณโอ้ยฉันช้าเพราะนายคนเดียวเลยเนี่ยมาเร็วเราจะไปไม่ทันนะเออว่าแต่ว่าวันนี้เธอรู้สึกยังไงเหรอก็รู้สึกคลื่นไส้แปลกๆกินอะไรไม่ค่อยลงเลยอ่ะเป็นอย่างนี้เองเหรองั้นพรุ่งนี้ฉันพาเราไปโรงพยาบาลก็แล้วกันเอาเป็นวันนี้เลยดีกว่าเร็วๆเร็วๆเข้าห้องเร็วๆอย่างน้อยเราก็มาทันนะว่าไหมนั่งได้แล้วเก็บกระเป๋าก่อนจิ๊บโอ้ยพูดง่ายๆพูดง่ายเลยนี่เขารู้สึกอะไรเนี่ยแปลกๆฮะโอ้ยรู้สึกแปลกๆขึ้นมาซะแล้วสิไม่คิดมากคิดมากเฮ้ยเขานี่นี่เขารู้สึกแปลกๆจริงๆแล้วเนี่ยนี่คุณไปอ่ะเอิมเปล่านะเอิมนี่ฉันรู้สึกแปลกๆฉันไม่ไหวแล้วเอ้ยเดี๋ยวฉันมานะคุณเดี๋ยวฉันมาฉันไม่ไหวแล้วจริงๆห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงเอ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆขอเออแหละแหละทุยทุยทุยแหละเฮ้ย เฮ้ย นี่ไง เป็นเหมือนเมื่อวันเสาร์เลย เฮ้ย เริ่มใช้แปลกๆแล้วสิ กลับห้องดีกว่า โอ๊ย ไปนะคะครูขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ โอ๊ย จะเป็นบ้าแล้วอย่างน้อยก็มาทัน อย่างน้อยฉันก็มาทันนะเนี่ย อืม อะไรจุดๆเนี่ย อืม มาทันก็ดีแล้วนะ เฮ้ย เมื่อกี้เข้าไปในมาเนี่ย เห็นกลับมาหน้าปึ๊กหน้าเปิ๊กเลย ไม่บ่นอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยนี่ฉันจะทำงานอะไรแบบนี้นะเนี่ย ฉันรู้สึกแปลกๆมาสองวันแล้วเนี่ย นี่เขารู้สึกแปลกๆอะไรของเขาเนี่ยบ่นอยู่ทั้งคาบเลยเนี่ย โอ้โห น่าใช่สปาใหญ่แล้วนะเนี่ย อืม เฮ้เธอจะเปลี่ยนเสื้อหรือยังอ่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย มันดูแปลกๆนะ ท้องเธอมันใหญ่ขึ้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเธออะ หึ เกิดอะไรขึ้นอ้าวช่วงนี้ฉันรู้สึกแปลกๆแล้วไม่ต้องสนใจฉันหรอกนะ อืมงั้นก็รีบๆเปลี่ยนเสื้อนะ ฉันจะออกไปทำอาหาร ก็ได้ ทำอย่างกับตัวเองเป็นพ่อนะ เว้ย อ๋อ ไอ้คุณ ไหนวันนี้ตอนเย็นจะพาฉันไปกินข้าวไง อ๋อใช่ งั้นคุณก็ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ คุณก็นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวผมมานะแต่ว่าคุณยังไม่คุณยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเลยนี่ อ๋อใช่เถอะฉันเปลี่ยนทีหลังก็ได้ <laughs> โอ้ย เหนื่อยจังเลย เฮ้ยวันนี้โทรหา ร้านนั้นดีกว่าเหมือนจะพา เอิ่มเรียกว่าแฟนดีกว่า พา พาแฟนไปกินข้าวสักหน่อย เอิ่มฮัลโหลครับเจ๊ ครับครับตอนนี้สองทุ่มครับครับครับสองทุ่มนะ ได้ครับสองทุ่มนะ ได้จ้ะสองทุ่มใช่ไหมคะ ครับครับครับ โอ้ย เหนื่อยจังเลย มันก็แปลกๆอยู่ที่ว่า ฉัน อ้าว วันนี้จะพาฉันไปกินข้าวไม่ใช่เหรอ งั้น เธอก็ไปเปลี่ยนเสื้อซะนะ โอ้ยฉันงงนะ เอาใหม่ งั้นเธอก็ไปเปลี่ยนเสื้อนะ อืม ได้ เธอเปลี่ยนเสื้อนะ <laughs> วันนี้ไปเตรียมรถดีกว่า ฉันเอารถเธอได้ไหม ได้ไปเลย รออยู่บนรถนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็มาละมั้ง โอ้ยนี่ไง รู้สึกแปลกๆแล้ว โอ้ย มันร้องจังเลย เข้าผิดห้องอีกแล้ว โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ตอนแรกฉันขอหน้าหนามึงว่าฉันอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ในห้องนั้น โอ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆ ฉันขอแล้วกันนะ อือเอาแหละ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  เฮ้ย ฉันต้องไปเปลี่ยนเสื้อสินะ ชุดอะไรที่ทำให้ท้องฉันยุบเนี่ย นี่ฉันไม่ได้อ้วนนะ ฉันขอบอกไว้เลย ชุดนี้ก็ได้ มันก็ไม่ได้ยุบมากอะไรขนาดนั้น ไปดีกว่า เฮ้ย ยังไม่ถึงสองทุ่มเลยนี่ ว้าย รอนานเหมือนกันนะ นายรอนานไหม ก็ไม่นานนะ เอ้ย นี่ ฉันเพิ่งไปอันนั้นมาน่ะ งั้นก็ เอ้า ไม่ขึ้นรถแล้ว ก็จริงนะ งั้นก็ตามฉันมานะ สองทุ่มหกนาทีแล้ว ไปเร็ว เราไปเที่ยวกันนะ จะพาฉันไปไหนก็ไม่รู้ รับรองไม่ผิดหวัง ปูดเอ้ย เก็บตุย โอ้ยเบรกเบรกอีดโอ้ยเกือบนะ คุณขับรถดีๆหน่อยสิ ได้เลยผิดหวัง ขอเวลาไปบ้านหลังนั้นสักแป๊บนึงได้ไหม บ้านหลังไหนของคุณเนี่ย อ้าวว่าแล้วขาดอะไรไป ขาดไฟนี่เอง ก็อาจจะเลยแล้วก็ได้นะ ใช่ ผมอาจจะเลยก็แล้วก็ได้ เฮ้ย เลยอีกแล้วเนี่ย นี่คุณเลยตลอดเลยนะ ก็ไม่ค่อยมา ก็ไม่ค่อยมานานแล้วนี่ เฮ้ย ฉันต้องไปเร็วๆใช่ไหมเนี่ย คุณขับช้าๆหน่อยสิ เฮ้ยคุณจะได้ถึงไวๆไง อืด โอเค โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ เจ็บอะไร เจ็บตรงไหน เจ็บท้องเนี่ย โอ๊ย เนี่ยเจ๊เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย อาจจะไม่ซ้ายขวาซ้ายขวาตรงนี้ก็ได้นะ มันเป็นตรงไหนกันแน่เนี่ย ฉันก็ไม่รู้มาถามฉันจะรู้เหรอ อืด โอเค อ่ะนี่ไงเจอละ ซ้ายขวาซ้ายสินะ ลงได้แล้วคุณ โอ้ เอิม เจอครับผมมาแล้ว กินข้าวหรือคุณ <laughs> น่ารักจังเลยอุ๊ยทำอะไรคุณ ไม่มีแล้วครับกินเลย อืมอร่อยจังเลย อืมอืมอืม คุณรู้ไหมวันนี้อ่ะผมจะพาคุณไปจองรถนะ จริงเหรอคะ จริงสิผมจะไปโกหกคุณทำไม ไปที่ไหนจองรถที่นี่แหละ คุณถูกใจรถคันไหนเอาเลย ทดลองขับได้ด้วยนะ งั้นคุณก็ไปเลือกรถก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเคลียร์รถค่ะ เอ้าตามมาทำไม ฉันอยากได้รถคันที่แพงที่สุดในนี้ ได้เลยคันไหนนะ ถามพี่เขาดิ พี่ครับพี่ครับ เอิมรถคันไหนแพงที่สุดครับ คันไหนแพงที่สุดเหรอเอิมน่าจะเป็นรถคันสีแดงนะครับ เอิมจริงเหรอโอเคคุณเร็ว เอิมเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์นั้นก่อน ต้องไปจ่ายเงินก่อน ฉันต้องไปนั่งกับเขา พี่ครับได้ยินผมบอ คุณนี่เงินเอาไปซะ ไปดีกว่า ไปคุณไปขี่รถเล่นกันเถอะ รถเล่นรถเล่นเหรอ ไปก่อนเด้อไม่อยู่แล้วอุ้ย ขับให้มันดีๆหน่อย เออขับให้มันดีๆหน่อยได้ไหม วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ ไปนอนเถอะ งั้นคุณก็ไปอาบน้ำก่อนผมก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเตรียมที่นอน ลาลาลา วันนี้ไม่ได้ทำงานส่งครูเลย ทำงานดีกว่า ลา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  โอ้ย ทั้งวันแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวนะคะก็ฉันอาบก่อนนะ โอ้ยลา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  อาบน้ำเสร็จแล้ว ให้เปลี่ยนชุดดีกว่า ชุดนอนอยู่ไหน ชุดนอนอยู่ไสนอ ฉันหาชุดนอนไม่เจอ ชุดแรกเหรอ ไม่ อันนี้ชุดเรียน ชุดนอนไหม ชุดนอนไหมเธอ ฉันหาชุดนอนไม่เจอค่ะ อ่านี่ไง อันนี้หรือเปล่า เออ อันนี้แหละ คุณฉันนอนก่อนนะ เออเสร็จละอาบน้ำดีกว่า โอเคเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเสื้อ ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วแล้วรีบๆนอนดีกว่า อือหือลาลาลา เออนี่ฉันรู้สึกแปลกๆอ่ะ โอ้ย เอออะไรเนี่ย โอ้ย ฮะ นี่ หนูเป็นใครจ๊ะ โอ้ my gosh โอ้ย นี่คุณ คุณ คุณน่ะน่ารักฉันก่อนสิเฮ้ยนี่นี่เด็กอะไรนี่ นี่ เออ นี่น่าจะเป็นลูกของเรา ผมไม่เชื่อหรอก ทำไมต้องมาคลอดตอนนี้ด้วย ไม่รู้อ่ะฉันไม่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวเด็กก็ออกมาเลยค่ะ จริงเหรอ ใช่ งั้น เราไปโรงพยาบาลกันเถอะ ลูกเราคลอดตอนที่ยังไม่ครบกำหนด ตอนนี้ไม่รู้จะเป็นไงบ้าง คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้ลูกของเราก็ปลอดภัยแล้วนะ ลูกน่ารักจังเลย เหมือนคุณเลย อืม เอ้ย ลูกเราก็น่ารักเหมือนกันนะ